ข้อที่ 4 นะคะ จงหาสมการของเส้นตรงที่ขนานกับเส้นตรงนี้ แล้วก็อยู่ห่างจากเส้นตรงนี้ เป็นระยะ 1 หน่วย หาสมการเส้นตรง ที่มันขนานกับเส้นตรงนี้ แล้วก็ห่างจากเส้นตรงนี้ 1 หน่วย เมื่อกี้เราหา ก็คือหาที่มันขนานกับเส้นตรงแบบนี้เหมือนกัน แต่เราบอกว่าไอ้เส้นตรงที่เราจะหามันห่างจากจุด 88 เป็นระยะ 2 หน่วยใช่ปะ คราวนี้เราไม่มีจุดให้มาอ้างอิงละ เราแค่อยากรู้ว่ามันห่างจากเส้นตรงนี้ ห่างจากเส้นตรงนี้เลย เป็นระยะ 1 หน่วย มันคือสมการไหน น้องก็แทนเข้าไป d มันคือ c 1ลบ c 2ใส่ absolute ส่วนด้วย root a กำลังสองบวก b ยกกำลังสอง เหมือนเดิมก็คือเส้นตรงที่มันขนานกันถูกปะ เส้นตรงที่ขนานกันมันจะ มี ค่า a กับค่า b ที่มันเท่ากัน ค่า a ค่า b เท่ากัน แต่สิ่งที่เปลี่ยนก็คือค่า c พี่ก็เลยให้เส้นตรงที่เราต้องการหา คือเส้นตรงเส้นนี้ แล้วเราก็ไปหา c กันว่า c มันคือเท่าไหร่ ระยะมันคือ 1 หน่วยถูกปะ c 1พี่ให้เป็นลบ5 c 2พี่ให้เป็นลบ4ส่วนด้วย a กำลังสองก็คือ 3 ยกกำลังสอง บวกด้วยลบ b กำลังสองก็คือลบ4ยกกำลังสอง ก็กลายเป็น 1 เท่ากับ อันนี้ลบ1มันดึงออกมาได้ถูกปะ ดึงออกมาจาก ใน absolute มันก็จะกลายเป็น 1 ข้างในมันก็เลยกลายเป็น5บวก4ส่วนด้วย root 9บวก16คราวนี้9บวก16มัน รวมกันแล้วได้25ใส่รูทมันก็กลายเป็น5ตรงนี้มันก็เลยเหลือเป็น5ใช่ปะ ย้ายขึ้นมาคูณก็กลายเป็น5 ก็ได้ว่า 5 เท่ากับ absolute 5 บวก c คราวนี้มันมี absolute น้องจะปลด absolute ได้น้องก็จะต้องแบ่งเป็น 2 กรณีถูกปะ คือ ข้างใน absolute อะมันเป็นบวก น้องก็จะได้เป็น5บวก c เท่ากับ 5 หรือข้างใน absolute มันเป็นลบก็ได้ว่า5บวก c เท่ากับลบ5ถ้ากรณีแรกคือมันเป็น บวก ก็ได้ว่า5เท่ากับ5บวก c c ก็เลยเท่ากับ0แต่ถ้าเป็นกรณีที่2มันคือ5บวก c เท่ากับลบ5น้องก็จะได้ c เท่ากับลบ10สังเกตว่าได้ c เป็น2ค่าเหมือนเดิมอีกละ ทำไม c มันถึงได้2ค่า ถ้าอธิบายโดยพีชคณิตอะ c มันจะ มาจากการปลด absolute ถูกปะ แต่ถ้าน้องอธิบายโดย เรขาคณิต น้องบอกว่าเส้นเนี้ยคือสมการ 3x ลบ 4y ลบ5เท่ากับ0ตามที่โจทย์บอก พี่ถามว่าเส้นที่มันขนานกันแล้วห่างจากเส้นเนี้ย1หน่วย มันจะเป็นเส้นบน หรือเส้นข้างล่าง ระยะเป็น1หน่วย มันเป็นได้ทั้งสองกรณีถูกปะ คือขอแค่มันขนานกันก็พอ แล้วขอแค่มันห่างกันเป็นระยะ1หน่วยก็พอ ก็จะทำให้ น้องสามารถ คิดข้อนี้ได้ละ ข้อนี้ก็เลยตอบได้2คำตอบก็คือ L เป็นสมการ 3x ลบ 4y บวก0เท่ากับ0ถูกปะ ก็คือสมการ 3x ลบ 4y เท่ากับ0หรืออีกกรณีก็คือ c เป็นลบ10น้องก็จะได้เป็น 3x ลบ 4y ลบ10เท่ากับ0ก็ตอบได้2กรณีคือ อธิบายโดยพีชคณิต ใน absolute แบ่งเป็น2กรณี หรืออธิบายโดยเรขาคณิตคือ มันสามารถเป็นได้ทั้งขนานไปฝั่งบนหรือขนานลงมาข้างล่าง ก็จะได้2คำตอบ คือเส้นตรง 3x ลบ 4y เท่ากับ 0 หรือเส้นตรง 3x ลบ 4y ลบ 10 เท่ากับ 0 นั่นเองค่ะ
ต้องเป็นจำนวนบวกถูกไหมเลขบวกก็คือ2กำลัง4เป็นไงตัดกันได้เลยเหลือตอบ1นั่นเองเป็น2กำลัง1เนาะ2กำลัง1
ดูคลิปถัดไปเป็นกำลังใจให้นะคะ
ตอบข้ออะไรเลย ข้อ3นั่นเลยเห็นปะ